โทษแต่ผู้หญิงบาร์โทษแต่พัทยา โทษผัวตัวเองบ้าง ผู้หญิงรู้ว่ามีเมียอาจจะจบ แต่เกิดผู้ชายไม่จบส่งเงินให้ ติดใจเองจะว่ายังไงยายจ๋าพะนะ อันนี้ก็ถูกนะคะข้อนี้ก็ไม่ผิดเนาะก็เอาคอมเมนต์มาหยิบยกคุยกันข้อนี้ก็ไม่ผิด ฝรั่งบางคนนะคะ ถึงจะดีมาแค่ไหนชีวิตรักเขาเรียกว่าไม่ จีรังยั่งยืนเนาะอย่าได้เชื่อไว้ใจจนปล่อยวาง เพราะกลิ่นใหม่ ของใหม่ๆลีลาใหม่ๆนะคะมันย่อมดึงดูดใจมากกว่าเราที่อยู่นานกันเนาะ10 กว่าปีหรือยายจ๋าก็ช่างเถอะ24 ปีนี่ก็ตามถ้าได้ไปชิมสิ่งใหม่ เชื่อเลยว่ามันจะถอยหลังมาไหมแต่ถ้าถอยอาจจะพินิจพิจารณานะคะหนึ่งต้นทุน เนาะไปลงทุนใหม่ยังมีไม่พอ แรกๆนะเหมือนเคสเนี่ยเดี๋ยวปล่อยผัวพัทยาเนี่ยผัวยังไม่อยากปล่อยเมียเนี่ยแต่ก็ติดต่อทางนู้นคือพูดหน้าตาด้านๆเลยนะเอาความเจ็บมาให้เมียเต็มๆเลยเนี่ยนะ มันก็เอี่ยวด้วยนะคะนิสัยสันดิบของคนมันเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอนะคะหมดรักหรือยังรักอยู่แต่ติดใจ ลวดลายใหม่นะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจุดปัจจัยเราก็ควรเอาข้อคิดเหล่านี้ถอยหลังมาหาตัวเองเหมือนกัน มันจะมายึดติด ยึดมั่น หรือโทษ ฝ่ายหญิงนะสาวบาร์พัทยาอย่างเดียวไม่ได้นะคะอันนี้เนาะก็ขอมาโต้ตอบแทนเจ้าของเรื่องก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่ยิงเข้ามาถามไทยผู้ชาย ฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่านะความอยากน่ะมันมีไม่พอ อิ่มไม่เป็น นะคะบางทีชีวิตการอยู่ร่วมกันนี่อันนี้พูดตรงๆจากประสบการณ์ตัวเองเวลาเขาพักผ่อนมันจะแตกต่างเวลาเขาทำงานนะฝรั่งเนี่ยเหมือนสามียายจ๋าอยู่ที่นี่ทำงานกลับมาเหนื่อยก็นอนนะคะ ไปในอีกแบบนึงแต่เวลาเขาไปเที่ยวเขาก็จะปี้กระเป๋าก็ตื่นเต้นสนุกสนานเฮฮาก็คือรีแลกซ์ไม่ต้องคิดเรื่องงานตัด สมองตรงนั้นออกไปเลยนี่คือฉันมาพักผ่อนดื่มกินเที่ยวเต็มที่เฮฮาเมาเต้นนะคะ กอดจูบลูบคำ <laughs> ถ้าเขาให้คำนะมันก็เป็นเรื่องสนุกที่มันต่อหน้าต่อตานะคะแต่เราก็ยังมองว่าโหนี่คือข้อหนึ่งจุดปัจจัยถ้าผัวรักสนุก เราจะกล้าปล่อยผัวไปคนเดียวเหรอสามียายจ๋าเนี่ยรักดื่มรักสนุกงาจอยเต้นทุกอย่างใครกอดกอดต่อหน้าเมียเขาคิดว่าเล่นต่อหน้าเมียเมียอนุญาตไม่ผิดถูกไหมและทีนี้สิ่งนั้นก็เป็นสิ่งให้เราถอยหลังมาเช็คตัวเองเลยว่า ถ้าปล่อยไปหรือเราไม่อยู่ตรงนั้นมีโอกาสเตลิดแน่ใช่ไหม นั่นก็คือข้อที่เราจะต้องเรียนรู้แต่ในเรื่องของ เจ้าของเรื่องเนาะอยู่กันมา9 ปีเขาก็ ไปด้วยกันตลอด แล้วก็ไม่ได้เห็นในลวดลายเหมือนยายจ๋าเห็น ข้อดีของการที่ผู้ชายแสดงออกในมุมที่เขาสนุก enjoy ให้เราเห็น เราก็เห็นข้อที่มาเตือนและระมัดระวังตัวเอง เอามาหยั่งเชิงนะคะเอามาคอยเหน็บแนมอ่ะ <laughs> นิสัยยายจ๋านะคะจิกพูดเนาะประจำนะแต่มันก็ไม่ใช่ใช้ได้กับทุกคนนะขอบอก มันไม่ได้ใช้ได้กับทุกคน และยายจ๋าก็ยังย้ำเสมอที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ โอเค ผ่าน เรายังอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข ยังไม่แตกระแหงไปทางอื่น แต่พรุ่งนี้มะรืนนี้ปีหน้าปีไหน มันไม่มีอะไรการันตีมาได้ สิ่งที่เราเห็นเราถึงได้พูดเสมอว่าถ้าเธอคิดจะสนุกจนตะเลิดหรือมีใครก็แค่ให้บอก เพราะชีวิตฉันวันนี้เกินเลยที่จะมาควบคุม เกินเลยที่จะมาบอกว่า เนาะไม่มีเธอฉันอยู่ไม่ได้นะคะอันเนี้ยเป็นข้อหนึ่งที่อยากให้สาวๆทุกคนตั้งสติและตั้งหลักเนาะย้ำเสมอนะคำเนี้ยอยู่นานเราย่อมต้องมีเงิน support ตัวเองในส่วนหนึ่งสองนะคะการทำงานเราเหนื่อยหนักเนาะนั่นก็เป็นหลักค้ำประกันของตัวเองนะคะทั้งที่เราทำงานแท้ๆเงินเราทำไมไม่เหลือ สิ่งที่ทุกข์ใจที่สุดกับการคุยกับเมียฝรั่งที่เกิดปัญหาชีวิตนะ ข้อปัจจัยสำคัญเลยทำงานหนักและทำงานมากกว่า 12 ชั่วโมง รวมทั้งงานประจำ 5 วันและก็งานเสริม แต่นะคะยามทุกข์ในหัวใจเนี่ยไม่มีเงินติดตัว เพราะเราประมาทในชีวิตเรา คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่เกิดขึ้นผัวเราคงไม่ทิ้งเรานะฮะเงินเรามีเราทำงาน เราช่วยเหลือเขาเราช่วยเหลือครอบครัวเมืองไทย ตัวเราไม่เป็นไรเราคิดว่ามีผัวเป็นหลักค้ำประกันตัวเอง คิดว่าเขารักเราเชื่อใจเราไม่เคยทำผิดหูผิดตานะฮะไม่เคยแสดงออกนอกลู่นอกทาง อันนี้ทำให้เราตายใจ และพอถึงเวลาเกิดขึ้น เราก็ตายจริงๆนะในความรู้สึกเนาะที่มันสุดเจ็บปวด เพราะเราไม่ได้สำรองคิดเผื่อไว้เลย ว่าถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ มันจะเป็นยังไงตัวเรานะถ้าเกิดขึ้นแบบนี้เงินในกระเป๋าเราไม่มีเนี่ย มันจะทุกข์หนักขนาดไหนนะฮะอันนี้แหละคือสิ่งที่อยากให้ทุกคนถอยหลังเอามา save ตัวเอง เรานับเงินในกระเป๋าเราได้นะทุกคน อย่าคิดไปนับเงินในกระเป๋าผัว ผัวรวยรวยแต่ผัวมีเยอะนะ แล้วหลายๆคนที่เสียเปรียบก็คือรุ่นเก่าๆ10 ปีย้อนหลังนะรุ่น5 ปี 6 ปีมานี่ถือว่าฉลาดขึ้น รู้หลักรู้เกณฑ์ รู้เหลี่ยมที่จะโต้ตอบนะฮะแต่รุ่นที่ผิดพลาดมันก็เป็นครูให้เราได้เห็นว่า เออ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ยิ่งถ้าเราเจอฝรั่งเฮนะฝรั่งเหลี่ยม บาทเดียวก็ไม่อยากจะเสียเอาความ เหลี่ยมล้ำก็คือความรู้ในจุดของประเทศเขามาข่มขู่เมียตัวเองอย่าสิไปฟ้องเอา นะเธอมีเงินค่าทนายเหรอ ชีวิตทุกวันนี้เธอก็อยู่ได้ก็เพราะฉัน ถ้าไม่มีฉัน เธอจะอยู่ได้เหรอนี่คือคำขู่เพราะเขารู้ไตเรามาตั้งแต่ต้นหนึ่งนะสอง เราอยู่ใต้อำนาจใช้เงินเขา นะไม่มีเงินรองกระเป๋า ของตัวเองเพื่อไว้โต้ตอบ เพื่อไว้เป็นบันไดขั้นต้นไว้เคลียร์ปัญหาของตัวเอง นี่คือปัจจัย ที่ ยายจ๋าและน้องๆรุ่นหลังควรพินิจพิจารณา เซฟเก็บส่วนนี้ไว้เป็นทุน เป็นต้นทุนของเราถ้ามันเกิดขึ้นไม่ว่าในมุมผัวมีผู้หญิงใหม่หรือผัวอยากจะเลิกลานะคะหรือเกิดอะไรขึ้นก็ตามนั่นคือต้นทุนมันต้องมี10 บาทต่อวัน เดือนหนึ่ง300อาจจะไม่ถึงเดือนละ100ปีหนึ่ง1,200นะ3 ปีผ่านไปนี่คือเงินต้นทุนเราไม่ต้องเยอะ แต่ให้ลืมเก็บลืมเก็บขาด ย้ำเก็บขาดเพื่อไว้ support ตัวเอง การไว้เนื้อเชื่อใจไม่ผิด ใครไม่เชื่อใจผัวไม่เชื่อใจเมียเราจะให้ไปเชื่อใจใครถูกแต่เราก็ต้องเรียนรู้ไม่ใช่เชื่อใจแบบหลับหูหลับตา นะ หลับหูหลับตาจนเกิดอะไรขึ้นเขามีสิทธิ์ว่าเราแบบเต็มๆโดยไม่เกรงความรู้สึกของเราเลย เพราะเขาคิดว่าเขาเหนือกว่าเรานะสามีเนี่ยบางคนเนี่ย แต่หลายๆคนที่เห็น นะ เรื่องเลิกลาเนี่ยจะดีให้ตายจะเชื่อใจขนาดไหนจะทำงานหรือไม่ทำงานเขาก็เลิกลากันทั้งนั้นแหละถ้าถึงเวลาจุดที่สุดของชีวิตคู่แต่คนที่มีงานทำมีเงินในกระเป๋าตัวเองเนี่ยบอกเลยคือหลักค้ำประกันเจ็บแต่ก้าวได้ แตกต่างกับคนที่อยู่แบบกินอยู่กับเขานะใช้เงินกับเขาแล้วเราก็ไม่ได้เก็บด้วยเนาะเอาจริงๆ สถานะการไม่ได้ทำงานนะคะมันก็เป็นข้อตกลงของครอบครัวยายจ๋าก็ไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นนะคะอันนี้พูดเปรียบเทียบเนาะถ้าคนไหนรู้จักเก็บเงินในส่วนที่เขาให้ก็ปลอดภัยกันทุกคนแต่ถ้าคนไหนคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรผัวฉันจ่ายผัวฉันดูแลฉันได้เขาไม่ทิ้งฉันหรอกเพราะรักเขารักฉันนะ เป็นแบบอย่างที่ประมาทในชีวิตของตัวเอง นะคะ ที่ทำให้เราได้เห็น และมันก็ยังมีอยู่ มันก็ไม่หายไปนะในคอมเมนต์หลายๆท่านฉันรักผัวฉันนะฉันเชื่อใจผัวผัวฉันเลี้ยงได้ฉันอยู่มา20กว่าปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรายังมีความสุขดีนะก็ขอให้มีความสุขตลอดไปนะแล้วก็อยากให้ทุกคนที่มีข้อคิดแนวคิดเพิ่มเติมมาเสริมมาเติมหรือมาให้เทคนิคการมัดใจจูงใจสามีให้กับน้องๆรุ่นหลังด้วยน่าจะดีถ้าจะดีและก็จะดีมากๆเลยนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะเราไม่ได้เข้าข้างใครชีวิตวิกฤตทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะไม่ว่าตัวเราเองหรือสามีนะ แล้วกัน เชื่อใจแล้วปล่อยวางไปสถานะที่ท่องเที่ยว หญิงทำงานไม่ผิดเพราะนั่นคือที่ทำงานของเขายายจ๋าย้ำเสมอแต่ถ้ารู้ว่าเขามีเมียอนาคตเราไปไม่ไกล เราก็ต้องพินิจพิจารณาข้อนั้นก็แค่นั้นเองแต่อาจจะเป็นคู่ของเขาจริงนะหมดบุญจากเราไปอาจจะไป ดูแลคนที่เขาเจอใหม่ดีกว่าเราก็ได้อันนี้มันก็ไม่มีอะไรการันตี นะคะหลายๆคนทิ้งเมียไปเอาเมียคนที่สองเป็นคนไทยด้วยกันเขาก็ยัง happy ending นะคะแต่ทีนี้เราก็เพียงแค่เตือนสติผู้เป็นเมียนะหรือสาวๆว่าอยากได้ผู้ชายคนนี้จริงเหรอนะคะผู้เป็นเมียก็ขอให้ทำใจ เวลาความสุขเราเคยมีถึงวันนี้หมดแล้วซึ่งรักเราก็ต้องถอยหลังมารักตัวเองและ support ตัวเองก็แค่นั้นจริงๆนะคะ ไปแล้วค่ะ โอ้ยแต่ละ day แต่ละวัน คอมเมนต์มานี่เฮ้ยจิกจิกจิก เจ้าของเรื่องเหรอแต่มันความรู้สึกมันเจาะหัวใจยายจ๋าเมีย เพราะยายจ๋าเป็นคนพูดนะคะก็บอกเสียงตรงนี้ขอตอบชัดๆเต็มๆเสริมเติมข้อคิดมาได้